สวัสดีค่ะ รายการพุธเช้าข่าวสพฐค่ะ วันนี้เราอยู่ที่บ้านโรงเรียนบ้านห้วยขอนหาด สพปเพชรบูรณ์เขตสองค่ะ แล้วเราก็มาพบเลยว่าสิ่งที่เราชื่นชมมากๆ คือโรงเรียนที่เคยเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก แล้วใช้ ดี แอล ที วี หรือครูตู้ ผลปรากฏว่า เปลี่ยนขนาดเป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีความพร้อมในหลาย ๆ อย่างทำให้ต้องมาถ่ายทำถึงที่นี่ ขณะนี้มีทั้งรองเขตพื้นที่การศึกษานะคะ ท่านสนรวมทั้งศิษย์เก่าที่เรียนที่นี่จนประสบความสำเร็จ ลองฟังดูนะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ
สวัสดีครับ ในฐานะที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสองนะครับมีโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีจำนวนมากนะครับและก็ในส่วนของโรงเรียนบ้านห้วยขอนหาด ก็ถือว่าเป็นโรงเรียนที่สามารถนำระบบ ดี แอล ที วี มาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับนักเรียนทุกคนสามารถเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับมีความสุขในการจัดการเรียนการสอนนะครับเนื่องจากว่า เด็กนะครับก็ได้มีการเรียนที่หลากหลายในส่วนของ ดี แอล ที วี นะครับผม
ค่ะจากการที่เราได้ฟังเลยเราจะเห็นเลยว่า โรงเรียนที่ใช้ ดี แอล ที วี นอกจากคุณภาพแล้วยังมีพฤติกรรมอีกนะคะ แล้วก็มีรูปแบบของความสำเร็จ คราวนี้มาฟังจากศิษย์เก่านะคะ ว่าเรียนที่นี่แล้วเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
สวัสดีครับ ในฐานะที่เป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนบ้านห้วยขอนหาด ก็มีความภาคภูมิใจกับสถานศึกษาแห่งนี้ และผมเป็นคน ขอนหาดโดยกำเนิด แล้วก็วันนี้ได้มีโอกาสมาเยือนสถานศึกษาเก่า ก็มีความภาคภูมิใจ แล้วก็มีความสุข กับสถานศึกษาแห่งนี้ครับ
เราได้ผู้นำที่ดีจากต้นแบบที่เป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนที่นี่ คราวนี้ไปติดตามชมว่าทั้งคุณครูทั้งสนและนักเรียนเป็นอย่างไรในช่วงต่อไปค่ะ
ครับผมและตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนบ้านห้วยขอนหาดครับสปปเพชรบูรณ์เขตสองกับศึกษานิเทศแล้วก็คุณครูนะครับประจำโรงเรียนของเรานะครับซึ่งโรงเรียนแห่งนี้นะครับอย่างที่เราทราบดีแล้วนะครับจากช่วงที่แล้วเนี่ยเรารู้ว่าโรงเรียนนี้ใช้ ดี แอล ที วี ซึ่งเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณภาพของโรงเรียนนี้ดีขึ้นนะครับเรามาคุยกับท่านศึกษานิเทศประจำโรงเรียนก่อนนะครับว่าท่านได้มีแนวทางในการช่วยเหลือติดตามแล้วก็ชี้แนะอย่างไรในการใช้ ดี แอล ที วี จนเกิดคุณภาพให้กับโรงเรียนนี้ครับเชิญครับ
ค่ะสำหรับบทบาทหน้าที่ของศึกษานิเทศนะคะก็มีหน้าที่นิเทศกำกับติดตามช่วยเหลือนะคะในกรณีที่ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะคะก็เป็นทีมหนุนเสริมค่ะก็จะมีอยู่สองทีมด้วยกันทีมแรกเป็นศึกษานิเทศที่รับผิดชอบในเรื่องการจัดการเรียนการสอนทั่วไปแล้วก็มีอีกชุดหนึ่งก็คือชุดทีม ไอ ซี ที ที่จะคอย support คล้ายๆเป็น roving team ที่จะมาช่วยนะคะ เราได้รับโอกาสนะคะทีวีเป็นสมาร์ททีวีค่ะ แล้วก็ไอ้นักเรียนนะคะที่ไม่เข้าใจสามารถ search ค้นในเนื้อหาความรู้เติมเต็มได้นะคะ แล้วก็มีการส่งต่อข้อมูลค่ะ ส่งไม้ต่อนั่นหมายความว่าจากชั้นป สอง คุณครูก็จะมีการ พี แอล ซี พูดคุยกันในเรื่องของปัญหาหรือนักเรียนที่ยังไม่รู้หรือรู้ช้านะคะ ก็จะส่งต่อข้อมูลกันในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นอีกหนึ่งจุดแข็งนะครับของโรงเรียนขนาดเล็กแล้วขยับมาเป็นขนาดกลางที่ใช้ ดี แอล ที วี หรือครูตู้นะครับแล้วมีคุณภาพซึ่งศึกษานิเทศก็มาช่วยในการเป็นพี่เลี้ยงชี้แนะในเรื่องของการวัดและประเมินผลการส่งต่อข้อมูลจนทำให้เกิดความเข้มแข็งขึ้นทางโรงเรียนตอนนี้เนี่ยไม่มีท่านผู้บริหารนะครับแต่ยังมีความเข้มแข็งเหมือนเดิมซึ่งมีคุณครูเป็นผู้ที่รักษาการแทนท่านผู้บริหารนะครับในตรงนี้เนี่ยเราเห็นมองเห็นถึงความเข้มแข็งของโรงเรียนในจากที่เป็นโรงเรียนขนาดเล็กแล้วกลายเป็นขนาดกลางจากการใช้ ดี แอล ที วี หรือครูตู้คุณภาพตรงนี้นะครับเรายังสามารถที่จะคงอยู่แล้วก็มีการบริหารจัดการหรือดูแลอย่างไรครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ จากการใช้ ดี แอล ที วี นะคะ จากโรงเรียนระดับระดับเล็กขนาดเล็กนะคะ ก็ขยับขึ้นมาเป็นขนาดกลางนะคะ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หกสิบสี่ และ หกสิบห้า เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็ส่งผลให้โรงเรียนนะคะ มีคะแนน อาร์ ที สูงขึ้นนะคะ คะแนน เอ็น ที สูงขึ้น และที่สำคัญก็คือ โอเน็ต นะคะ วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ สาม ปีซ้อนนะคะ คะแนนสูงกว่าระดับประเทศนะคะ ก็สร้างความมั่นใจนะคะ ให้กับผู้ปกครองนะคะที่จะมาศึกษาที่นี่นะคะ โรงเรียนก็จะมีการส่งของทางด้านเทคโนโลยีนะคะ ไปประกวดหุ่นยนต์นะคะ ระดับประเทศนะคะสองครั้งติดต่อกันแล้วนะคะ เลยสร้างความมั่นใจว่าการเรียน ดี แอล ที วี นะคะทำทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนนะสูงขึ้นนะคะ แล้วก็ได้ช่วยคุณครูด้วยนะคะ เนื่องจากว่าคุณครูครบชั้นนะคะ ไม่มีครูหมุนเวียนนะคะ เราเรียนทาง ดี แอล ที วี ทำให้เด็กได้ความรู้เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็เก่งขึ้นด้วยค่ะ
จะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่าครูไม่ครบกลุ่มสาระนะครับแต่ครบชั้นและยังมี ดี แอล ที วี ช่วยผมว่าอีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้โรงเรียนนี้นะครับมีคุณภาพในเรื่องของการเรียนการสอนได้อีกส่วนหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของระบบในเชิงระบบเพราะว่าเราใช้ ดี แอล ที วี ทุกระดับชั้นถูกไหมครับในทุกระดับชั้นในครูตู้เนี่ยนะครับในเรื่องของระบบเนี่ยเป็นส่วนสำคัญวิธีการดูแลระบบตรงนี้มีวิธีการอย่างไรแล้วมีส่วนไหนที่มาช่วย support ในเรื่องของระบบครูตู้หรือ ดี แอล ที วี ของเรียนนี้ครับคุณครูครับ
ครับผมในส่วนของระบบนะครับการดูแลรักษาเนี่ยเราก็จะดูแลรักษาคือถ้าเราเปิดใช้ตลอดนะครับหรือมีปัญหาเนี่ยก็จะมีทีมครูคอมพิวเตอร์นะครับหรือครู ไอ ซี ที เนี่ยทำการซ่อมบำรุงนะครับมีการได้รับการสนับสนุนจากโครงการของ ดี แอล ที วี เนี่ยครับหรือครูตู้นะครับในการสนับสนุนเครื่องสมาร์ททีวีนะครับมาติดตั้งให้ใหม่นะครับแล้วนะครับมีการนะครับได้รับสนับสนุนจากบริษัทเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเอกชนนะครับแล้วก็อาจจะมี เครือข่ายของสพปเพชรบูรณ์เขตสองเองนะครับที่สนับสนุนเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะครับให้เราสามารถ ใช้ได้ทั้งแบบออนไลน์แล้วก็ดูย้อนหลังนะครับผม
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนคุณภาพนะครับในประเทศไทยของเรา ถึงแม้ว่าจะเป็นโรงเรียนขนาดเล็กแต่พัฒนาตนเองแล้วก็สร้างคุณภาพจากการใช้ตัวช่วยนะครับที่เราเรียกว่าครูตู้หรือ ดี แอล ที วี และความเข้มแข็งเชิงพื้นที่จากศึกษานิเทศและเขตพื้นที่ของเรา รวมถึงความเข้มแข็งในโรงเรียนของเราเองนะครับจากคุณครูซึ่งไม่มีผู้บริหารแต่ไม่เคยขาดคุณภาพ และนี่คือสิ่งหนึ่งที่จะสามารถยืนยันได้ว่าการศึกษาของไทยของเรามีคุณภาพอย่างชัดเจนอย่างแน่นอนครับ
วันนี้เรามาพบกับเด็กๆที่ได้เป็นผลผลิตจากการที่ใช้ครูตู้หรือครูในทีวีที่เด็กๆเรียกนะคะ คราวนี้เรามาดูสิคะว่าเด็กที่นั่งอยู่ตรงนี้ ได้รับการฝึกฝนอะไร จากคุณครูตู้หรือครูในทีวีของเรา โดยมีคุณครูที่อยู่ประจำห้อง แล้วช่วยเติมเต็มสิ่งที่นักเรียนต้องมีการดำเนินการตามการจัดการเรียนรู้ เรามาพบกับเด็กคนแรกเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้เด็กๆนับแนะนำตัวก่อนนะคะ หนูชื่ออะไรลูก
ลมใสค่ะ
อยู่ชั้นอะไรคะ
ชั้นหนึ่งค่ะ
ชั้นหนึ่งโอเคค่ะนะคะ ต่อไปค่ะ หนูชื่ออะไรลูก
ผักกาดค่ะ
อยู่ชั้นอะไรคะ
ปสองค่ะ
ปสอง
ชื่อพัดค่ะ
อยู่ชั้นอะไรคะ
ปหกค่ะ
ทั้งสามคนนะคะ ใช้ ดี แอล ที วี หรือครูตู้ครูที่อยู่ในทีวีแตกต่างกันไปของจำนวนปีนะคะ อันนี้เรียนของครูตู้มาแค่หนึ่งปีนะคะ เอ๊ะหนูครูที่อยู่ในทีวีบอกให้หนูทำอะไรบ้างคะ
หนูเต้นมั่งค่ะ
แล้วหนูชอบไหมคะลูก
ชอบค่ะ
แล้วหนูเต้นทันไหมคะ
ทันค่ะ
หนูอยากจะบอกอะไรกับครูตู้บ้างหรือครูที่อยู่ในทีวี
หนูอยากให้บอกเก่งๆค่ะ
บอกให้เลยนะคะลูก
อยากให้เก่งๆค่ะ
อ๋อได้ค่ะนะคะ อยากให้บอกให้คุณครูตู้เนี่ยบอกอะไรกับหนูมากกว่านี้เพื่อให้หนูเก่งขึ้นถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
โอเคตามนี้นะคะ หนูล่ะคะลูก เป็นไงคะได้เรียนกับครูในทีวีไหมคะ
ได้เรียนค่ะ
แล้วเรียนกับครูในทีวี ครูในทีวีบอกอะไรบ้าง
บอกให้ เขียนตาม
ให้เขียนตามแล้วอะไรอีกคะ
บางครั้งก็สอนเต้นด้วยค่ะ
อ๋อสอนเต้นด้วย แล้วอะไรอีกคะ
สอนร้อง
แล้วเพื่อนๆในห้องทันไหมลูก
ทันค่ะ
ทัน แล้วมีความรู้สึกว่าเป็นยังไง คุณครูเราได้มีโอกาสคุยกับเรามากขึ้นไหม มีครูตู้เนี่ย หรือมีครูในทีวีเนี่ย
มากค่ะ
ชอบไหมคะลูก
ชอบค่ะ
ชอบ แล้วจะบอกอะไรฝากบอกอะไรกับครูตู้ไหมคะ หรือครูในทีวี
อยากให้ ตู้เอ่อ ให้คุณ
อยากให้ครูในทีวีทำไมลูก
อยากให้สอนบ่อยๆค่ะ
อ๋อ สอนบ่อยๆ ได้ค่ะนะคะ โอเค วิชาอะไรที่ชอบที่สุดเลย
อังกฤษค่ะ
เหรอคะ เพราะอะไรอ่ะถึงชอบอังกฤษ
เรียนแล้วรู้สึกว่าสนุกเข้าใจง่ายค่ะ
อืม แล้วอยากจะบอกอะไรกับคุณครูตู้บ้าง อยากเห็นครูตู้ตัว มาเดินที่โรงเรียนเราไหม
อยากค่ะ
แล้วหนูจะ ฝากอะไรไปถึงครูตู้บ้าง ครูตู้ฟังขนาดเนี้ย
ก็อยากให้ สอนให้ เพิ่มอย่างเงี้ยค่ะ
สอนเพิ่ม
ค่ะ
ใช่ไหมคะ อันนี้มันน้อยไปใช่ไหม ได้ได้เดี๋ยวจะบอกครูตู้ เรารู้สึกว่าครูตู้ให้อะไรเราเยอะไหม
เยอะค่ะ
ให้อะไรบ้างที่หนูได้จากครูตู้
ความเข้าใจในการเรียนแล้วก็ ทำให้เรา เก่งขึ้นอย่างนี้ค่ะ
อืม ไม่หลับตื่นขึ้น ก็มีการทำให้เต้นไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
มีคำถามประกอบด้วยถูกไหมลูกแล้วหนูก็ตอบเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นไงแล้วหนูได้ตอบไหม เวลาครูตู้ถาม อ๋อ ตอบนะคะ แล้วหนูตอบไหมลูก
ตอบค่ะ
ตอบ ตอบทันไหมคะ
ทันค่ะ
จากเด็กสามคนนะคะ เราเห็นเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเด็กนักเรียน คือสิ่งที่ทางครูตู้หรือครู ที่ตรงวิชาเอก ได้มีโอกาส สอนนักเรียนที่อยู่ห่างไกล ไม่ว่าจะโรงเรียนไหนก็แล้วแต่ เราจะพบเลยว่าโอกาสของเด็กทุกคนที่จะได้เรียนจากครูตรงวิชา และพร้อมที่จะทำให้เกิดความรู้ รวมทั้งคุณภาพที่โรงเรียนขนาดเล็ก กลายเป็นขนาดกลาง มีคะแนน โอเน็ต สูงกว่าระดับประเทศ สามปีซ้อนนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้น โดยคำว่าฟุก แต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้น โดยผู้นำ ของโรงเรียน ซึ่งขณะนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นรักษาการนะคะ สามารถทำให้เกิดคุณภาพได้ โดยความร่วมแรงร่วมใจของคุณครู โดยมีสื่อที่ได้รับความอนุเคราะห์จากมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์หรือที่เราเรียกว่าครูตู้หรือครูในทีวีของนักเรียนทุกคนทำให้เกิดคุณภาพการศึกษาไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็ตามไปถึงค่ะกับสพฐที่ทางท่านเลขาธิการกพฐบอกว่าจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแม้แต่คนเดียวไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็ตามคุณภาพเกิดทุกที่ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย